เสื้อ plus size อีกหนึ่งรุ่นมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นผ้าฝ้ายผสมลินินนะคะ คุณลูกค้า ทรงแขน 3-4 ส่วนนะคะ อกเสื้อ 44 นิ้วค่ะ เพนนีอกจริง 33 นะคะ ความยาว 25 นิ้วนะคะ ทรงกระดุมผ่าหน้าทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ชอบติดกระดุมหมดปลดออกมาได้สัก 2 เม็ด3 เม็ดเลยนะคะ เอาที่คุณลูกค้าสะดวกเลยค่ะ เหมาะกับคุณลูกค้าอก 36 38 40 42 นะคะ คุณลูกค้าเป็นอีกกลางให้ชมนะคะ นี่นะคะ สีขาวค่ะ คุณลูกค้า ผ้ายิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ คุณลูกค้า ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเพนนีโชว์อีกสีให้ชมนะคะ สักครู่นะคะ มีสองสีนะคะ คุณลูกค้า สีน้ำตาล แล้วก็สีขาวค่ะ สีขาวที่ใส่ทำบุญใส่ได้หลายโอกาสนะคะ สีน้ำตาลก็เช่นกันนะคะ สีสุภาพมากเลยค่ะ ไปใส่กับซิ่นก็ได้นะคะ คุณลูกค้า ใส่ทำบุญได้อะค่ะ ด้านหลังนะคะ รุ่นนี้เป็นงานปักนะคะ คุณลูกค้างานปัก ด้านบนจะเป็นงานปักนะคะ และตัดต่อผ้าด้านล่างนะคะ ตัดสลับทริมนะคะ คุณลูกค้านี่นะคะ แต่งทริมลูกไม้อะค่ะ ชายเสื้อก็ตัดต่อผ้าลูกไม้นะคะ ที่แขนก็มีงานปักเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ชายของแขนก็มีงานตัดต่อผ้าลูกไม้นะคะ ด้านหลังผ้าพื้นทั้งหมดนะคะ และตัดต่อผ้าลูกไม้อะค่ะ มีขนาดเดียวนะคะ อก 44 นิ้วอะค่ะ คุณลูกค้า มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ เป็นยินดีบริการนะคะ สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ ช้าหมดนะคะ มีสองสีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ